ครับผมวันนี้ก็อยู่กับบุญออฟฟิศครับมาดูกันครับการทำงานครับแต่ละอาทิตย์เราทำอะไรบ้างกว่าจะได้คลิปออกมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับกว่าจะได้ความรู้ออกมาครับมีการวางแผนหลายอย่างครับนี่ครับการวางแผนของผมครับนี่ก็ง่ายๆครับผมนี่อย่างเช่นคลิปขายโอ้โอ้ อย่างเช่นคลิปขายครับก็มีหลายๆชุดเราก็ทำการวางแผนว่าเราจะขายแบบไหนมายังไงครับจำลองให้ลูกค้าซื้อไปทำยังไงแบบไหนครับแต่ละชุดแต่ละชุดแล้วก็พยายามสรรหาคลิปมาครับผมคลิปขายนี่ถือว่าง่ายครับทำง่ายแต่ยากสุดครับนี่ครับคลิปทั่วไปคลิปทั่วไปแล้วบ้างหนึ่งคลิปความรู้ครับคลิปทั่วไปที่ดูแล้วไม่เบื่อครับผมแล้วก็พยายามหามาครับนี่พอได้แนวคิดพวกนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับการถ่ายหนึ่งครับนี่แผนกงานแผนกเอทีฟเราก็อยู่นี่ครับนี่คนหนึ่งก็ถ่ายอยู่นี่ครับผมสำหรับนายเอ๋อของเราครับอันนี้ก็เป็นหนุ่มปอทครับผมหนุ่มปอทเราก็ใช้กล้องด้วยนะเออใช้กล้องด้วยไหนเนาะ โซนี่ครับแล้วก็เลนส์อะไรครับผม เลนส์ยี่สิบสี่ครับนี่เครื่องมือเราก็เป็นเครื่องมือธรรมดาครับผมครับเครื่องมือของเราครับผมครับอันนี้ก็คือปอทครับผมครับหรือปั๊มครับชื่อจริงเขาชื่อปั๊มครับแต่ผมเรียกเขาปตทครับปตทนี่ทำอะไรทำหน้าที่อะไรครับผม
กำลังตัดคลิปอยู่ครับผม
ตัดคลิปนี่ครับคลิปอะไรมาครับเขาต้องทำภาพที่ผม แย่ๆครับให้ผมหล่อมากที่สุดครับผมครับนี่
ทำไม่ได้ครับ
โอ้ดูสภาพครับดูดูดูก่อนก่อนตัดครับดูก่อนตัด <laughs> ดูสภาพก่อนตัด ไหนพอตัดแล้วเป็นยังไงครับผมครับหล่อขึ้นไหมครับผม
ไม่ครับ ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นอะไรเลย อันนี้ก็เป็นทีมตัดต่อวิดีโอนะครับผมครับส่วนที่เหลือคนที่คนที่ถ่ายก็เป็นทีมแบบทำภาพอย่างไรไหมครับนี่ทำภาพอย่างนี้ครับนี่ดูดูเฮอือครับผมครับ นี่เฮอือครับนี่ครับนี่แผนกทำภาพเห็นไหมครับนี่ภาพเขาตัดแต่งตกแต่งภาพแล้วก็รวบรวบกันถ่ายวิดีโอครับความรู้ก็เขาแล้วครับ ความรู้ก็เขาเป็นคนถ่ายหลักๆครับผมกับผมนี่แหละครับทีนี้จะพาไปหาอีกหนึ่งคนครับบุคคลที่สำคัญมากตอนนี้ครับผมครับพนักพนักงานใหม่ของเรา นี่ครับ อันนี้ก็ ชื่อว่าเจ๊จบาจ้ะเจ๊จบาทำหน้าที่อะไรบ้างครับตอนนี้ครับโดนลูกพี่บ่นบ่อยทำเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลูกพี่บ่นบ่อย
ดีค่ะ
ดีครับ <laughs> ก็เรื่องทำงานครับเรื่องงานก็เป็นเรื่องธรรมชาติเออมีปัญหาเรื่องงานแล้วก็บ่นกันครับผมครับ แล้วตอนนี้เจ๊จบาทำรับหน้าที่อะไรบ้างจ๊ะคนสวย
ก็ถ่ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปคลิปอะไรบ้างคะ
อ๋อมีขายมี
อืม
ทั่วไปมีหลายๆอย่างค่ะแล้วแต่ลูกพี่เขาจะ
อืมวันวัน เหรอวันวัน
ให้ทำค่ะ
วันนี้มีโจทย์ใหม่เพิ่มปวดหัวไหมครับ
ยังไม่ปวดหัวเท่าไหร่ค่ะเพราะยังไม่ได้เริ่มทำ
<laughs> อันนี้เจ๊บาครับที่ผมก็เลยคิดคลิปทั่วไปช่วยผมครับเพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานหนักเดือนสองเดือนนะครับอยู่กับรถแห่โดยเฉพาะครับในเจ๊บาก็ถือว่าเป็นคนสวยครับคนสวยจำแผนกของเราเลยครับผมครับเป็นคนสวยที่ขาดกระจกไม่ได้ครับนี่กระจกไม่ได้ นี่ครับพัดลม แอร์แอร์ก็มีนะครับ <laughs> แต่ทำไมต้องถังพัดลมมาหาตัวเองครับผม
มันร้อนค่ะ แอร์ไม่โดน
มันร้อน โอ้แล้วแล้วเรามาดูฝั่งนี้ของเจ๊ชบาครับผมครับอือหือ เจ๊ชบาเป็นคนที่ถ้าไม่แต่งหน้าครับเขาไม่ให้ถ่ายครับนี่ดูลูกพี่บ่นบ่อยว่าไม่อยากแต่งหน้าครับผม ตอนนี้แต่งหน้ายังครับผม
ยังค่ะ
ตอนนี้สวยครับเนี่ยเนี่ยไม่แต่งหน้าผมว่าสวยกว่าแต่งหน้านะครับนี่เป็นความจริงเลยครับผมครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
อ๋อนี่พัดลมเสริมอีกตัวหนึ่งค่ะ
พัดลม ผมนึกว่าผมฟังพัดลม
พัดลมเสริมอีกตัวหนึ่งค่ะ
แน่นอนแน่นอนนี่ครับคือนี่ก็คือเบื้องหลังการทำงานของแต่อย่างเราดูครับนี่นี่นี่มือกล้องก็เป็นเบาหวานใช่ไหมครับกดโค้กวางเต็มพื้นอยู่ครับผมครับมือกล้องก็เป็นเบาหวาน นี่เห็นไหมครับนี่ก็ได้คลิปออกมาครับ แต่ละคลิปเพื่อให้ทุกท่านได้ดูครับก็ได้คลิปตลกมาหนุนก็ใช้ทีวีครับนี่เป็นการสื่อสารว่าเราจะทำคลิปประมาณนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วทีวีน่าจะไม่ได้เปิดตอนนี้น่าเปิดตัวหนังใช่ไหมเจ๊ชบา <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับงานเบื้องหลังของบริษัทเอกซาวด์ครับผมคุณครับผม